สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะลองมาหากำไรให้ได้ชมกันสัก2ไม้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองหาออเดอร์กันเลยนะ วันนี้เราจะเข้าด้วยเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงนะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะสามารถปิดกำไรได้ไหมนะคะ โอเค แท่งนี้นะคะเขาเกิดแดงกลืนกิน <coughs> แท่งเขียวอ่อนแรงหรือเขียวพักตัวตรงนี้นะคะบ่งบอกว่าแดงนี้นะคะมีแรงนะคะ เป็นแท่งสมบูรณ์บวกกับ EMA นะคะ เริ่มฉีกลงมาพาดท้ายแท่งนะคะ เกิดอยู่ใต้เส้นกลาง KC MACD ตัดลงนะคะ MACD ค่านี้นะคะ ก็ค่านี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเนาะนะคะ อันนี้เป็นจุด follow trend นะ จุดแรกลงมาพักตัวช่วงนี้นะคะ เกิดแรงนะคะ ตรงนี้แดงนะคะ เกิดแรงจริงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวลองถ้าซื้อตามเงื่อนไขนะคะ จุดนี้ก็สามารถเข้าได้นะคะ ได้ราคารอย่อชนแนวซ้ายมือตรงนี้นะคะ กดลง แท่งนี้ก็จะสามารถเอาชนะได้เช่นกันนะคะ แต่พอดีว่าจังหวะที่เรามาเจอนะคะ เราเจอแท่งนี้นะ แท่งแดงแท่งนี้เป็นแท่ง confirm นะคะ ตามเงื่อนไขเนาะ เงื่อนไขของเรามี 4 ข้ออย่างที่บอกไปนะคะ แท่งสมบูรณ์บวกกับ EMA 2 เส้นตัดกันลงมาอยู่ใต้เส้นกลาง KC MACD ตัดลงและอีกเงื่อนไขหนึ่งคือสโตตัดจากโซน 80 ลงทุกอย่างลงนะ เราก็เลยตัดสินใจซื้อลงแท่งนี้นะคะ แต่วันนี้นะ เราลองเอาMACD ค่า 12 26 9 นะคะมาทดลอง ตอนนี้กำลัง test ค่านี้อยู่นะคะ ก็เลยจะเห็นเป็นค่านี้แทนนะ โอเคค่ะ ไม้แรกเราก็เอาชนะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาเข้าอีก 1 ออเดอร์นะ แล้วก็ปิดงานเลยนะคะ เช้านี้นะ โอเค เดี๋ยวหาเลยค่ะ กราฟนี้ยังเป็น sideway อยู่ <coughs> ตอนนี้นะคะ กราฟยังวิ่งอยู่ในกรอบอยู่นะ จุดนี้ เราจะไหลตามเทรนด์ขึ้นเลยได้ไหม แต่อันนี้เขาขึ้นมาเยอะแล้วนะ โอเค เราขอดูมุมมองแคบก่อนนะ 3 จอเลยนะ โอเค มาดูกันนะคะว่าออเดอร์ไหนจะเข้าเงื่อนไขนะ ออเดอร์ไหนเข้าเงื่อน กราฟคู่ไหนนะคะ เข้าเงื่อนไขเดี๋ยวเราจะชาร์จจอใหญ่ขึ้นมาดูมุมมองกว้างของเขานะคะ เช้านี้ของานแค่2ไม้นะคะ จุดนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ว่าจุดเนี้ยนะคะ เขาอยู่เห็นไหมคะ เส้นกิจนะคะ กลัวเส้นกิจตรงนี้ก็เลยไม่ได้เข้านะคะ แล้วอีกอย่างคอนไม่ค่อยสวยด้วยเนาะ โอเค ระหว่างรอนะ ขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะเรียนรู้นะคะ เราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายแล้วนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากอ่านอีบุ๊กเองนะคะ เราก็มีคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวแล้วนะคะ เปิดจองกันได้แล้วนะ เราจะรันตามคิวที่จองเข้ามานะคะ ถ้าสนใจก็สามารถทักไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้นะคะ หรือถ้าใครสนใจที่อยากรับอีบุ๊กฟรีนะ เราก็มีโปรฟรีๆนะ โปรฟรี โปรดีๆให้เช่นกันนะคะ ก็คือ สมัครใต้ลิงก์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ลิงก์สมัครมีนะคะ สมัครแล้วนะ สามารถแจ้งรับอีบุ๊กได้นะคะ แต่มีเงื่อนไขนิดหน่อยนะ ลองสอบถามข้อมูลกันเข้ามานะคะ ถ้าต้องการโปรฟรีเราก็มีให้นะ กราฟนี้น่าสนใจนะ ถ้าเขาปิดแดงประมาณเนี้ย อาจจะซื้อลงหนึ่งแท่งนะคะ ถ้าอย่างนี้ไม่ซื้อละค่ะ เพราะไม่มีแรงเลยนะคะ จุดนี้เราขอราคาดีนะคะ แนวตรงไหน แนวตรงนี้ค่ะ เห็นเส้นกิจไหมคะแนวที่ตรงนี้นะคะเราขอแค่ให้เขาปิดต่ำกว่าจุดที่เราเข้าแค่นั้นเองนะคะออเดอร์นี้ไม่สวยเพราะอะไรแท่งแดงนะคะค่อนข้างยาวแล้วบวกกับ แนวอยู่ใกล้ด้วยนะคะแต่เราเห็นเป็น MACD ลงแล้วก็MACD ค่า default ก็เหมือนจะลงนะคะเขาน่าจะมีแรงลงอย่างน้อยๆนะคะเราได้ราคาดีคือราคาย่อขึ้นไปชนแนวรับตรงนี้ค่ะ แนวต้านตรงนี้เมื่อก่อนเขาเป็นแนวรับตอนนี้เขาเป็นแนวต้านสำหรับจุดณปัจจุบันนี้นะคะ เราก็เลยเสี่ยงเข้าออเดอร์ค่ะจุดนี้ โอเคค่ะ2ไม้นะคะมีเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะอยากแบ่งปันเนาะหากใครสนใจที่จะเรียนก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะคะโอเคเราสามารถ ปิดกำไร2ไม้ติดนะคะโอเคเช้านี้เราก็คงต้องปิดคลิปไว้เท่านี้นะคะ2ไม้ก็ถือว่า พอแล้วเนาะอยู่ที่การวางแผนนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะควรมีการวางแผนให้ชัดเจนนะคะก่อนที่จะมีแผนแนะนำว่าหากพูดถึงมือใหม่เนาะพูดถึงนิดนึงนะคะก่อนที่จะไปเนาะ มือใหม่นะคะแนะนำให้เรียนรู้ข้อมูลเยอะๆเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมลองเลือกสักหนึ่งเทคนิคมาฝึกวนๆฝึกซ้ำๆเป็นประจำนะคะแล้วคุณจะเห็นจุดเข้าเพิ่มเติมเนาะ ฝึกให้ชำนาญให้ชินมือก่อนนะคะ win rate สัก 70-80% ขึ้นค่อยลงทุนจริงนะอันนี้เตือนกันไว้นิดนึงนะคะเพราะการลงทุนเสี่ยงมากๆเลยนะคะ เทคนิคดีไม่พอนะคะ1คุณต้องมีเทคนิคใช่ไหมคะอย่างที่2คือคุณต้องมี แผนในการบริหารเงิน นะคะการลงทุนคุณก็ต้องมีการวางแผนใช่ไหมอย่างที่2อย่างที่3ก็คือ วินัยค่ะนะคะอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะเป็นหัวใจหลักเลยนะคะ3อย่างนี้ทำควบคู่กันไปนะ เชื่อได้เลยว่าคุณจะสามารถอยู่รอดในตลาดนี้ได้ในระยะยาวนะอันนี้เตือนกันไว้นิดหนึ่งนะคะโอเคเนาะ สำหรับเช้านี้เราก็คงต้องลากันไปก่อนนะคะคลิปเป็นคลิปสั้นๆเนาะมาทำกำไรให้ได้ชมกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมือใหม่ทุกๆท่านนะว่าการเทรดมันก็สามารถมีทั้งได้มีทั้งเสียนะคะแต่วันนี้เราสามารถ ทำกำไรได้ตามเงื่อนไขเทคนิคจีบความจีบหงายนะคะโอเคสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนครั้งหน้านะคะเดี๋ยวเราจะทำคลิปดีๆมาให้ ชมกันเรื่อยๆนะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ